ที่นี่ไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่นี่คือคอนโดลุมพินีวิลล์รามอินทราหลักสี่การรีโนเวทห้องเก่าให้สวยน่าอยู่แบบสไตล์ญี่ปุ่น
เป็น
พร้อมฟังก์ชันการใช้งานจัดเต็ม
ปุ่น
เข้ามาภายในห้องจะเจอกับห้องนั่งเล่นที่built-in ฐานเตียงญี่ปุ่นพร้อมช่องเก็บของและลิ้นชักใต้ฐานเตียงสามารถวางที่นอนหรือว่าจะใช้เป็นมุมนั่งพักผ่อนก็ได้
สาม
โต๊ะทำงานพร้อมปลั๊กไฟพับเก็บได้จาก
ได้
Hafele และตู้แขวนสำหรับเก็บของเหนือโต๊ะทำงาน ตู้โชว์และตู้เก็บของข้างตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้เช่นกันมาเป็นตู้เสื้อผ้าหน้าบานกระจกเงาภายในประกอบไปด้วยราวแขวนลิ้นชักและช่องเก็บของนี้เป็นพื้นที่สำหรับวางทีวี
ตู้ ด้าน ถัด ภาย ด้าน
หรือว่าจะวางของสะสมก็ได้ตรงนี้สามารถเลื่อนออกมาได้นะคะ
ตรง
และได้ทำตู้เก็บของทั้งบนและล่างเลยค่ะมุมครัวเล็กๆ
ค่ะ
ตรงนี้ประกอบไปด้วยตู้เก็บของและลิ้นชักเก็บของเคาน์เตอร์ครัว
ของ
top ด้วยหิน SUPER CRYSTAL WHITE ผนังใช้แผ่น ALU SPLASH จาก Hafele ด้านข้างตรงนี้ก็ได้ทำเป็นตู้แขวนสำหรับเก็บของ ส่วนใครอยากได้พื้นที่ทำอาหารเพิ่มก็ดึงโต๊ะนี้ขึ้นมาเมื่อไม่ได้ใช้ก็สามารถพับเก็บได้ค่ะ
เมื่อ
ในส่วนของห้องนอนได้ทำบานเลื่อนกั้นห้องเพื่อความเป็นส่วนตัว มีช่องสำหรับให้อากาศถ่ายเท ที่น่าสนใจคือเตียงนอนนี้สามารถพับเก็บได้ เมื่อพับเก็บไปแล้วเราจะได้ห้องโล่งๆแบบนี้เลยตรงนี้เป็นตู้เก็บของนะคะ
เมื่อ ตรง
แบบความสูงจรดเพดานมุมนั่งเล่นที่มาพร้อมโต๊ะปรับระดับด้วยระบบไฟฟ้า
มุม
เมื่อไม่ได้ใช้งานก็สามารถเก็บโต๊ะลงไปได้ที่นั่งตรงนี้ก็ได้ทำเป็นช่องเก็บของเช่นกัน
เมื่อ กล่อง
เป็นงานรีโนเวทห้องที่ทำให้ mood and tone ของห้องเปลี่ยนไปเลย ได้ห้องใหม่สไตล์ญี่ปุ่นที่อบอุ่นมากๆใครสนใจงานออกแบบ
ใคร
built-in ภายในติดต่อ FURAC เพราะเราไม่ได้แค่สร้างแต่เราดีไซน์คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ชอบ
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ